แนะนำได้ไหมว่ามันมีเรื่องไหนชุกชุม ACM จัดแบบนี้ให้ครับ ดู functionality ที่ 3 เนี่ย เราเรียกว่าแนะนำ subject ที่เกี่ยวข้องของวารสาร ตัวเนี้ยเราจะเห็นตัวอักษรใหญ่บ้าง เล็กบ้าง สีแตกต่าง มีความหมายนะครับ อักษรที่ใหญ่ แปลว่า subject นั้นมีเยอะ subject นั้นมีเยอะ ก็คืออ้วนๆ ตรงนี้เราจะเห็นว่า subject ที่มีเยอะสุดคือ health informatics ตัวนี้เกี่ยวข้องกับบรรณารักษ์ด้วยนะ ก็คือมันมีสาขาเนี่ยที่ผมอยากเรียนนะ เรื่อง health informatics เนี่ย ก็คือทำหน้าที่คล้ายบรรณารักษ์ มีหน้าที่สนับสนุนในการค้นหางานทางด้านเนี้ย เหมือนเอาหนึ่งในทีมที่ค้นเรื่องสมมติแพทย์บอกว่า ช่วยหาความเป็นมาของโรคสะเก็ดเงินให้หน่อย หรือกลุ่มที่รวบรวมเกี่ยวกับข้อมูลพวกนี้อาจจะใช่บรรณารักษ์หรือไม่ใช่บรรณารักษ์ก็ได้ เราก็ดูซิว่าในส่วนตรงนี้เรียกว่ากลุ่มข้อมูลทางการแพทย์หรือบริการทางการแพทย์ หรือบริการทางสาธารณสุขตัวนี้จะมีเยอะสุดเนี่ยเรียกว่า health informatics แต่อันไหนที่มันผอม ก็แสดงว่ามันมีเนื้อหาอยู่ไม่ได้เยอะ แต่มันไม่ได้ผอมไปตลอด ไม่ได้อ้วนไปตลอด มันอาจจะปรับเปลี่ยนตามยุคฉะนั้นเราดูได้ว่าวารสารชื่อนี้มี subject ไหนชุกชุม ก็ดูที่สี มันคลิกได้นะครับ สมมติว่าผมเอาเมาส์ไปวางที่ Health Informatics มันจะลิงก์ไป บทความที่อยู่ในกรอบของ Health Informatics หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ functionality และก็ accessibility อยู่ด้วยกันว่า ข้อมูลครอบคลุมอะไร แล้วก็เข้าถึงอะไรได้บ้างอ่ะเพราะฉะนั้นทวนอีกครั้งนึงนะครับมันอยู่ที่ journal journal แล้วก็อยู่ที่เนี่ยครับจะ grid view หรือ list view list view ใช้งานง่ายกว่า ก็ไปที่ list view แล้วก็ดูจุดวารสารนะครับ transaction กับ journal เหมือนกัน แล้วก็ไปที่ journal อันแรกแล้วเนี่ย ที่เป็น transaction ชื่อ Transaction on Computing for Healthcare แล้วก็ดูความน่าเชื่อถือคือสถิติต่างๆ เสร็จแล้วถัดมาครับ ก็จะมีเนี่ย subject เป็นหลัก